คุณมีพระไตรปิฎกซึ่งมัน เขียนครั้งแรกสุดห้าร้อยปีหลังจาก หลังจากพุทธปรินิพพานไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ฉบับเก่าสุดในพระไตรปิฎกมันก็ถูกตีความแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหลักธรรมคำสอนในศาสนาทุกศาสนาในโลกนี้ถูกตีความเสมอ ไม่มีหรอกครับไอ้ที่พระเยซูสอนว่าอะไรเนี่ยเป๊ะไม่มี นะมันก็ต้องถูกตีความมาใหม่เสมอ และขอให้สังเกตนะครับว่าพุทธศาสนาในประเทศไทยก็ตามหรือคริสตศาสนาในสมัยกลางของยุโรปก็ตามแต่เนี่ยมันตีความให้สอดคล้องกันกับ สภาวะของอำนาจ ในยุโรปสมัยนั้นและในประเทศไทยสมัยโบราณเหมือนกันผมขอยกตัวอย่างเพียงเรื่องเดียวที่ ที่คงทราบกันอยู่แล้ว ถามว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เนี่ยลืมได้เลยนะเพราะว่ามันมันคนละเรื่องกันแต่ถามว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยให้ความเป็นเชื้อให้แก่ความคิดเรื่องความเสมอภาคได้ไหมอย่างยิ่งเลย เป็นศาสนาแรกๆในโลกนะครับที่บอกว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพเท่าเทียมกันในการบรรลุพระนิพพาน แต่ขอประทานโทษคำสอนอันนี้ไม่ได้ถูก เน้นหรือไม่ได้ถูกนำมาใช้เข้าใจไหมฮะเลย คุณปฏิรูปศาสนามากี่ครั้งกี่หนเนี่ยไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้จนทั้งถึงท่านพุทธทาส ไม่พูดในยุโรปเพราะ คุณกลับมาเน้นเรื่องว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้เท่าเทียมกันเท่านั้นแหละระเบิดตกเลยคือเกิด Reformation เกิดอะไรร้อยแปดเลยว่าเฮ้ยทางนั้นพระไม่เกี่ยวเว้ย อ้วสามารถติดต่อกับพระเจ้าเองโดยตรงได้ก็ท่านก็สร้างเรามาเท่ากับสร้างพระมาเหมือนกันนี่หว่าทำไมต้องจะติดต่อพระเจ้าต้องผ่านพระเข้าใจไหมฮะเพราะงั้น หลักการของพระพุทธเจ้าที่พูดถึงเรื่องของศักยภาพของมนุษย์ที่สามารถบรรลุพระนิพพานได้หมดเนี่ย จะไม่ถูกเน้นในพุทธศาสนาไทยเลยเพราะงั้นเวลาเราพูดถึงพระพุทธศาสนานี้ไม่เกี่ยวกับพระสมณะโคดมนะครับหมายถึงพุทธศาสนาไทยนะครับคือเราเลือกเน้นเลือกตีความเลือกอะไรก็แล้วแต่ให้มันเข้ากันกับ วัฒนธรรมและอำนาจทางการเมือง ในประเทศไทยด้วย นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเออที่พระพุทธเจ้าสอนมาไม่ใช่